เป็นคนค้าขายตั้งแต่เด็กครับพ่อแม่ค้าขายอยู่แล้วครับภูมิใจมากเลยที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ค้าครับ มีความอดทนสูงก่อนหน้านี้ลำบากวิ่งตลาดนัดขายสลัดขายวุ้นขายทุกอย่างเลยครับตามตลาดนัดมันเสี่ยงดวงอะฮะไปได้ที่มั่งไม่ได้ที่มั่งเราก็เริ่มหาตลาดที่มันลงได้ประจำจนมาเจอตลาดน้ำวัดศาลเจ้าเนี่ยครับ เราจะเอาอะไรมาขายดีเจอไอ้ตัวเนยกรอบเนี่ยก็รับแป้งเขาตอนช่วงใหม่ๆนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็น่าจะทำได้นะเราก็เลยลองมาคิดสูตรเราเอง อันนี้เป็นสูตรของเราเองประสบความสำเร็จคนมากินเนี่ยก็จะบอกว่ากรอบดีนะไม่เลี่ยนบางเจ้าเนี่ยจับไปเนี่ยน้ำมันมันจะติดมือแต่ของเราไม่ฮะจะแห้งกรอบแล้วก็หอมหวาน ขายดีๆเนี่ยแป้งเนี่ยประมาณ10 โลได้ฮะเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ประมาณ 20,000 30,000 ก็มีทุกเสาร์อาทิตย์ครับ 20,000 30,000 20,000 30,000 เงี้ยพีคสุดเลยครับหายเหนื่อยแล้วก็แบบเริ่มปรับฐานะให้เราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะเลือกได้รวมได้นะครับ3 อย่าง 100นะครับ ที่ร้านเรานะครับก็จะมีของขายหลายอย่างถั่วทอดทองม้วนปังเนยปังกระเทียมแครกเกอร์สับปะรดนะครับขนมผิงและถั่วทอดกอยแต่จุดเด่นของร้านเรานะครับจะเป็นเนยกรอบซึ่งเราขายมาจะเป็น10 ปีหอมหวานกรอบอร่อย คือเคล็ดลับหนึ่งเลยนะครับสูตรของแป้งเราก็จะมีสูตรเฉพาะแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของนมแต่ละยี่ห้อเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยไม่เหมือนกันของเราก็จะใช้นมทีพอตมันจะเป็นนมข้นที่หวานมันและคือหวานไม่จัดแล้วก็ทานแล้วไม่เลี่ยนตัวนมทีพอตก็จะหอมมันนะครับแล้วก็จะเข้ากับเนยกรอบของเราได้ดีเลยครับ เริ่มต้นก็ใช้ทีพอตเลยครับทีนี้เราก็ไปดูตามสถานที่ต่างๆที่เขาทำเนยกรอบนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เห็นเขาใช้ทีพอตเหมือนกันนะครับเราก็เลยซื้อนมทีพอตเนี่ยมาใช้กับร้านเราลองทาดูราดดูอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าก็หอมมันแล้วก็เข้ากับขนมเนยกรอบของเราได้ดีเลยครับแล้วก็ราคาไม่สูงนะครับก็ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ครับหาซื้อง่ายครับตามท้องตลาดแถวบ้านก็มีทุกร้านนะครับไปทางไหนก็เจอครับผม ทางร้านเราก็ขายแฟรนไชส์ด้วยนะครับก็ 15,000 ครับมาเลยครับเราสอนจนทำให้เป็นนะครับได้เตาได้แป้งไปฝึกทำ2 โลพร้อมขายได้เลยครับหาที่ขายอย่างเดียวครับ ผมเชื่ออยู่อย่างขายดีไม่ดีคุณทำไปฮะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนอันไหนเขาติอะไรก็ปรับปรุงสักวันมันก็จะต้องดีขึ้นครับเชื่อเลยครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีความโชคดีสำหรับเราแล้วก็มันไม่มีใครโชคร้ายตลอดไป ฝากร้านไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยทานนะครับเราก็ขอให้ท่านมาลองได้นะครับรับรองว่าเนยกรอบของเราเนี่ยอร่อยไม่เหมือนที่อื่นนะครับทานและติดใจที่ตลาดน้ำวัดศาลเจ้านะครับร้านปพิชญาของฝาก51นะครับถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะโทรมาสั่งไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะบางทีเราทำไม่ทันก็เบอร์โทรนะครับ0619982625 ครับคือถ้าไม่ซื้อก็เหมือนมาไม่ถึงครับผม